ยอดเห็นไหม
นี่ไม่ได้คิดอะไรแม่แม่เฮ้ยมันแต่ถ้าให้แกได้ผ่านมาทางนี้มั่งเถอะค่ะแม่พอมามาดูดูเนี่ยแกแวะเข้าทางนี้แม่พูดแล้วพอคนดูตั้ง
เออ
คน
มาเป็นเดือนเดือนมาไล่เดือนทีเดียวเลย
เนี่ยตามมาตลอด
แต่แอลวางแผนว่าแกต้องมาวัดนี้
อ้อ
ใจแอลคิดว่าต้องมาวัดนี้
ที่น้าก็พูดมาเช้าจิตคนเราว่าจิตเขาจะเสมอแล้วเขาจะดึงดูดกันนะ
อืมใช่
น่า
นี่เรื่องจริงนะพี่
พระมาทางนี้เขาจะดึงดูดกันได้
พอดูระยะทางที่เดินดูอะไรคือดูระยะทางที่เดินและดูวัดที่พักเออต้องมาวัดนี้
อ่า เออแล้วเขาจะคนแบบว่า
อืม
เคยสร้างบุญกันไว้นะ
แกเป็นพระสายนี้เขาจะจิต
ใช่ใช่ คิดถึงกัน
จิตจะจิตจะสัมผัสกันได้
คิดถึงกันอืม
ตกลงว่าไง
แล้วมาถึงนี่ดีดีใจขนาดไหนเนี่ยดีใจไหม
ดีใจมากมากดีใจมากนี่ยังตื่นเต้นเลย
ไม่ใช่เอาเตาไปไหนแล้วอ่ะ
ที่ดูกันตั้ง ดูกันตั้งโอ้เรื่อยมาเลย
ดูตั้งแต่ไหนตั้งแต่เหนือเหรออีสานนั่นเหรอ
ตั้งเนื้อตั้งอีสานนั่นแหละมาเลยว่าเขาแล้วเขาก็
เหรอ
แกแค่ใส่ซองแกไม่เอานะแกไม่เอาแล้วแกจะนั่นไปเลยแล้วก็มันยังมีคนพูดว่า
ไม่เอา
ไม่เอาแค่ว่าของคนนี้แกเอาเออแล้วเขาไม่ต้องทูลเอาตั้ง
แล้วแกก็ทำทางต่อต่อต่อมา
แล้วตั้งตั้งไว้นะโอ้ฉันดีใจมากๆเลยแล้วก็โอ้แต่
ดีใจมาก
ดีใจมากๆเลยก็ดูแกติดตามแกมาตลอด
อื มครับ
ติดตามกันตลอดแล้วดีใจที่ว่าแกมาละนองแต่เราบุญบางทีเราไม่ถึงเพราะอยู่นนนอกก็อยู่ข้างในนะ
อ่า
พอเขาบอกว่ามา มา
บางสะพานเนี่ย
บางฮะบางสะพาน
อ่า
ไม่รู้แกผ่านทางนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ผ่านฉันนะดูหลักกิโลที่เขาว่ามาตามเส้นทางสามสองหกอะไรนี่แหละ
อย่างนั้นไม่เข้าใจนั่นน่ะ
สามสองห้าสาม
ไม่เข้าใจนั่นฉันไม่เข้าใจนะ
ไม่เจ้าก็จะถนนเนาะ
จ้าถ้าว่ามาทางสะพานเฮ้ยแกผ่านทางนี้เปล่ามาเช้าเขาบอกไม่ได้ผ่านนะพอถึงนะเตรียมลงมาแต่เช้าเลย
อ่า
เขาบอกเขาจะวกขึ้นมาอมฤต
แล้วก็ เขาบอกมาบริดอ้าวสีไปขึ้นมาบริด ขึ้นนี่มารถเครื่องขึ้นไปเอารถยนต์ลงมาแล้วก็ไปมาบริดนะไปเอาน้ำไม่มินไม่มีขายไปซื้อมาบริดโดยซื้อคุณคุณไปอ้าวพอลงดูในนี้ทีเขาว่าผ่านทางทุ่งมา
<laughs> ดีใจ
ตามกันไปเรื่อยนะ
ครับ
ตามกันไปใส่ตามทางนู่นเลย
อืมจะไปทางไหนอย่ารอดต้องเจอแน่
เออแล้วก็มา ไม่รอด ไม่รอดแล้วก็ผ่านมานี่แล้วก็บอกเขานะบอกทุกคนนะว่านี่เขามาถึงตรงนั้นและตรงนั้นแล้ว
<laughs> ไม่รอด เออบอกดีใจบอกชาวเพื่อนบ้าน
บอกอ บอกเพื่อนบ้านนั่นแหละ
ครับ
คนที่ไม่รู้ก็อยากให้เขารู้ว่าเราบุญนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่สาธุสาธุ
หนูไม่มีโทรศัพท์หนูไม่รู้
บุญ
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวเวลาสวดมนต์เขาสวด
<laughs>
ถ้าเปิดดูรู้เปิดดูนะแล้วจะรู้เลย
ข้างบนหรือข้างล่างคะ น่าจะเป็นข้างบนเนาะ สวดข้างบนเนาะ
ข้างบนอืม
อ่า
แล้วแล้วมีหนังสือให้ไหมคะ
เมื่อคืนน่ะมีที่วัดเขาเจดีย์อ่ะ
หนังสือมีแต่อาจจะคงไม่เยอะ
ที่ที่เป็นโรงทานเยอะไหมคะที่เป็นของโรงทาน
ประมาณสักสองโต๊ะหรือสามโต๊ะนี่แหละครับไม่เยอะ
การตัวรู้ก็ได้ยกตัวไหมก็
อ่าอ่า
ได้
อ่ายกต่อ
อ่าครับ
โต๊ะกาแฟอยู่ตรง
อย่างนี้ก็ได้
ครับ
นู้นใช่ไหมนะแป้ว
ได้ครับ
ตรงนั้นนะ
โต๊ะกาแฟตรงนู้นใช่ไหมโต๊ะกาแฟตั้งตรงไหน
อาจารย์เดี๋ยวให้คน
โต๊ะกาแฟไว้ไกลพอทางลงมานี่
ที่มายก
เดี๋ยวให้อาสาเขายกอาจารย์ไม่ต้องยกครับ
อาจารย์ก็ยกเองครับอาจารย์
เดี๋ยวเขาจะมาช่วยจัดให้ใช่ไหม
ใช่อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมีผู้มาช่วยกันแหละ
เดี๋ยวเขาจัดการเอง มาเลยนะผมจะออกกำลัง
อ๋อแกก็ได้ออกกำลังเอาดีเออดีดี
เอาออกกำลัง
ผมชอบยกอยู่แล้ว
จ้ะ ทำมันกดงานนะ
ผมยกเป็นผมยกหมดเลยผมยกเองเป็น
เออเหรอ
นี่พอเพื่อนเขาบอกเนี่ยว่าเขาแพ็ควัดนี้นะ
เออตัวหลวงปู่แกตอนนี้
โอ้ดีใจหลานไม่มาก็เรามาเอง
สามพรรษาแก
มาเองเลย
มาเอง
นะสิบสามสิบสามเอง
ให้หลานอยู่บ้านคนเดียวเป็นห่วงเหมือนกันแหละแบบบ้านเนี่ยมันไกลๆกันนะ
ครับ
ไกลๆเนี่ยเขาอยู่คนเดียวต้องปิดประตู
แกแก ถือว่า
ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจมากๆติดตามแกมา
แกภาวนาไปแล้วนะว่าเดินนะ แกภาวนาไปแล้วว่าเดินครับครับ
แค่ว่าไม่เห็นหน้าอะไรอย่างนี่เราตามมาตลอดเลยว่าแหมเมื่อไหร่จะได้มาทางนี้มั้งนะ
ว่าเดินไปแล้วว่าแกจะภาวนาเลยเหมือนพระองค์ไหนที่
ทางนี้มั้งนะ
ครับครับ
ทุดงว่ารถมารับก็
แล้วมาแหมแหมสมใจนึก
ไม่ขึ้นเพราะว่าภาวนาไปแล้วว่าเดิน
สมใจนึกแล้วดีใจ
แล้วแล้วเดี๋ยว
สาธุ
แต่ว่าหลวงพ่อแกของไม่มานะมาบาง
ไม่ว่าไม่ว่า
เดี๋ยวแกก็ไปห้า
ก็ต้องให้หลวงปู่แกไปหาหลวงปู่หลวงปู่ไม่พอกันต้องไปประกาศ
ครับท่านไปท่านไปอยู่แล้วท่านหลวงตาท่านไป
ต้องไปอยู่แล้วต้องไปหาเจ้าวัดอยู่แล้วนะ
ไปอยู่แล้ว ท่านไปท่านไป
เออก็ต้องไปหาเจ้าวัดอยู่แล้วเรื่องธรรมดา
ครับใช่ท่าน ท่านยิ่งดีใจหลวงตาท่านมาถึงอ่ะรู้มหาครูบาอาจารย์ท่านดีใจมากท่านต้องไปหา
ใช่ คล้ายๆแบบก็แกเป็นอาการตุกะ
ครับ ใช่
มาที่อะไรว่าแกเป็นอาการตุกะ
พอมาถึงเดี๋ยวท่าน จีวรท่านแห้งท่านเราเดี๋ยวจะเข้าไปหา
อ๋อ แล้วปกติก็นอนนอนไม่เหอะนอนได้ไม่มีปัญหาหลวงปู่แกก็ไม่ว่าไง
ครับ
หลวงปู่ก็ว่าเออนอนไปเถอะไม่มีปัญหา มาจริงแกบอกนะแกก็รู้แกว่าไม่มีปัญหานอนได้ มันแล้วแต่ด้วยว่าพระเขา
คนนี้คุณคุณอยู่นะครับ คุณคุณอยู่อ่าลุงจันนี่เองโหตัดผมใหม่หล่อเลย
ครับ
<laughs> แอบมาตอนไหน
มาถึงเมื่อกี้นี่ครับ
ถึงเมื่อกี้เนี่ยอ่าออกจากบ้านมาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
ครับ มาเมื่อวานตอนเช้าแปดโมง
มาวันตอนเช้า บ่ายฮะ
แปดโมงเช้าเมื่อวาน
แปดโมงเช้าเมื่อวาน
ครับ
เหรอ
เมื่อคืนมาพักอยู่เพชรบุรี
พักอยู่เพชรบุรี
ครับ
มีอะไรที่ดีที่เพชรบุรี
มันมืดก่อนเมื่อย
อ๋อเมื่อก่อนเลยนอนเพชรบุรี
<laughs> บอกพ่อกายมาเลย
ฮะบอกยังพ่อกายบอกเชิญชวนบอกพ่อกายนะส่งข่าวถึงพ่อกาย
พ่อกายมานะพ่อกาย
อ่าถ้าพ่อกายได้ยินมานะลุงจันทร์มาถึงแล้วเครื่อง
อ่า อย่าอยู่แต่ อย่าอยู่แต่บนเขา
โทรโข่งยังรอพ่อกายอยู่นะโทรโข่งยังไม่ได้ใช้เก็บไว้อยู่
เก็บไว้ เขาละคงที่อัดไว้มันหายแล้ว
<laughs> ยังอยู่เก็บไว้ให้อยู่เนี่ย
ไม่อัดเสียงที่อัดเสียงไว้อะ
อ๋ออัดเสียงไว้เหรอ
หายแล้วพ่อกายว่าอัดใหม่นะ
หายแล้ว อ่าอัดใหม่
<laughs> สวัสดีครับพ่อกาย
สวัสดีครับ ลุงจันทร์เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะครับ อ่าจากโคราชบ้านบ้านเอง เนาะนี่นี่คู่คู่กายนี่เรียกคู่กาย มาอีกแล้วครับวันนี้
มีกฎด้วย
มีกรดด้วยวันนี้ อ่าเดี๋ยวจะไป
ไว้นอนถ้ำ
ไม่
กฎไว้นอนถ้ำ
มองคนเดียว ชวนแต่ตัวกันตัวเลยมั้งหัวมันนั่นสอนเราถ่ายมัน เดี๋ยวมันทักท้องรับตอนนั้น
เออไม่เอา ไม่เอากะเพราอะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ก่อไฟทำอะไรเนี่ยต่อติดเตาเนี่ย
ไฟให้หลวงตาค่ะ
เดี๋ยวพอหลวงตา
ฮะ
เดี๋ยว
ขนาดหนาวหนาวนี่แกเดินไงนะตะเกียดูดูดูในนี้
เดี๋ยวหลวงตาหนาว
ก็นี่ก่อ
มันบอกหัววันนะ
ก่อไฟกลัวหนาวอ๋อ
ก่อไฟรอแกแกหนาวไง
ก็ไป
ไม่หนาวหลวงตาไม่หนาว
จะหมกหัวมัน
หลวงตาไม่หนาว
นี่
ด้วย
ใช่ไหมล่ะ
แกเดินเดินแต่หน้าแกเขาสดชื่นนะดูสังเกตนะ
ตาไม่หนาว ไม่หนาว ดี
เมื่อกี้มาไปไล่
น้ำ
ดี
สดมาอย่างนะ
อ่า
เรียกโทรศัพท์มาแต่ก็ต้องคนไม่รู้เอาโทรศัพท์ไป
ทำไมปาไม่พ้นมาละ
ผัด ผัดผัดกับไอ้นี่ผัดกับน้ำน้ำน้ำ
โหกับหัวรถเนอะลงทุนนะโทรศัพท์ตามโน้นผัดพูดแต่หัวรถกันผัดอยู่
ไม่ผัด
ลูกไม่รู้ใครจะใช่ไหมไม่ไม่ไม่เราเอาคนนี้แหละโค้งที่โทรศัพท์มากันนานได้ใช่ไหม
บังบังงานดู
หน้าแกจะยิ้มอยู่เรื่อย
ยิ้ม
ผมก็คือว่าคือนึกว่าแกคือนึกว่าบารมีไง
นะ
ท่านมีความสุขท่านบอกจิตจิตใจท่านประเทศเมื่อคืนใช่ไหมบอกจิตใจไม่เศร้าหมอง
นี่บารมี บารมี ความสุขอ่าใจ อ่า
ทำแล้วมีความสุขอ่ะทุกวันทำมีความสุข
แต่หน้าแกชื่นดีนะแกแก่ก็ไม่ใช่ว่า
ก็เลย
เหนื่อยแต่กาย
คนแก่
นะนะนะกันเหมือนคือเลยจะไม่รู้แต่คือ
แต่ใจไม่เหนื่อย
อายุแกเจ็ดสิบสามใช่ไหม
เจ็ดสิบสามก็ย่างเจ็ดสิบสี่แล้วครับ
แล้วตรงนั้นเขาทำอะไรกันนะ
เจ็ดสิบสามปีกับหกเดือน
ทำอะไรกันนะก็ไม่รู้
เอาเขาเขาเออแล้วก็เอาเก็บไว้
ที่พอแกเคาะปุ๊บ
พอทำอะไรก็ได้นึกถึงแก
แต่ได้กินดูก็ลงตายึดเองแล้วปล่อยป้าเอามาให้
ไม่ยิบ
เฮ้ยป้ามีวิดีโอ
ไม่ใช่ ไอ้ป้ามีวิดีโอด้วย
ไม่จะดูเลยนะ
ถวายน้ำน้ำพึ่งไง
ครับ
พอแกเคาะปุ๊บมีความรู้สึกว่ามีคนเดินมาจากมือไม่เคยนะดู ลูกศิษย์นะ เท้าจะเคาะกันที่แกเคาะเราป๊อกป๊อกเท้าเลยหลวงตาหยิบเรื่องไม่ทัน
ไม่ถ้าเราดูกันไม่ใช่เห็น
แล้วมาดูวิดีโอกันอ่าเลย
แล้วงานนี้นะสมหวังมากๆดูตั้งแต่ที่ว่าแกเดินทางเหนือทางอีสานได้จิตนะโอ้โหเดินเดินดุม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 แล้วก็ไป
กระโดดแก้
เนี่ยคนมันเรียกเอหมดเลย
ตรงตรงเหนือมันช่วงนั้นหน้าร้อนร้อนด้วย
แล้วเท้าแกนี่
ทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวเลย
แกไม่แบบเจ็บเท้าอ่ะ
แล้ว
เท้า
คือเท้านี่
สงสารเท้า
ไปหมดเลย
สงสารเท้าแกจะ
อันนี้ก็นี่ก็นี่ก็ปกติอ่ะท่านบอกว่าไม่เป็นไร
เน่าแต่เลยไม่ไหวนั่นแหละไม่ละแม่อะไรก็แล้ว
นานนี่เวลาไม่ ได้ได้ ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
แต่ดีไหมอยู่บ้านเดียวคนเดียวสิ
แล้ว
เขาเป็นห่วง
เจ็ดนาทีแสดงว่าอยู่ตรงนั้นห้าแบบเนี้ยไปถึงเนี่ย
นู่นนะจิ๊บนี่นะไม่น่าจะแค่นาถึงห้าแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ถึงแล้วที่สี่โทรมาพี่น้านี่แกมาถึงทุ่งหาแล้วนี่ลงมาอีกรอบไหม
น่าจะถึงวัดเข้า
ถึงไหนเนี่ย
บอกว่าอยู่วัด
นะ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 ไปไปทางไหนต่อได้ไปกัน
ถึงไหนแล้ว
อันนี้
เย็นใช่ไปคุณนี่
ถึงไหนแล้ว ถึงว่าอะไรไหม
เขามานะ
อ่าถึงกำลังจะถึงบ้านที่เอื้อง
ให้กับตะกอ
กำลังจะถึงบ้านที่เอื้องเนี่ย
อ๋อ
แล้วมาถึงเห็นเนาะเห็นไอ้น้องไผ่
สะพานเนี่ยหรือว่าผ่านเพื่อน ก็ไม่รู้กันนะเนี่ย
เพราะไอ้ไอ้ไผ่เขาไลน์บอกว่าเขาไม่เข้าถึงหาเข้าทาง
ที่เอื้องไหมไง
อ๋อถึงบ้านไอ้กับปั้นคอฟฟี่อ่ะ
มาแบบนี้
น่าจะประมาณ
มาแบบนี้แหละรถยนต์เลย
อ๋อถึงบ้านกาแฟอ่ะ
ไอ้รถยนต์ไป ไอ้ที่อะไรไอ้สี่ไปก็ไอ้ไอ้จูไอ้ใหม่ ไปตรงนู่นตรงโกนู่นเลย
เป็น
ตามไปเลย
บรรยากาศที
เอามาดูอีกที
่ พี่น้องในบริเวณวัดนะครับรอหลวงตามาทำความสะอาดเก็บกวาดศาลานะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ
นี่มาเคยที่ไหน
อันนี้อยู่ใต้ศาลาหลบฝนอยู่นะครับขณะนี้หลบฝนอยู่เดี๋ยว
อ่ะ อ๋อนี่
เราจะไปดูด้านนอกกันดีกว่านะครับว่าฝนตกมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูทุกศาลาด้วยนะครับอันนี้ก็คือบริเวณ วัด นี่วัดก็กว้างใหญ่ กว้างใหญ่กว้างขวางนะครับท่านผู้ชม กว้างขวางฝนตกอยู่นะขณะนี้หลวงตาก็กำลัง มาที่ฝนตกอยู่นะอันนี้ก็เป็นบริเวณที่ศาลา